สุขภัณฑ์เก่าเก็บ อยากเปลี่ยนใหม่ เลือกแบบไหนดี ต้องเลือกสุขภัณฑ์ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์และฟังก์ชัน กับราคาที่สมเหตุสมผล ตอบโจทย์ความคุ้มค่าได้ในระยะยาว เทศกาลแห่งความสุขปีนี้ แขกจะไป ใครจะมา ปาร์ตี้ที่บ้าน แวะเข้าห้องน้ำก็ไม่อาย แค่เปลี่ยนมาใช้สุขภัณฑ์อัตโนมัติ MOYA มีเทคโนโลยีที่ให้ความพรีเมียม เทียบเท่ากับแบรนด์ high-end ระบบ flush แบบ auto ช่วยประหยัดน้ำ เพราะใช้น้ำเพียง 5 ลิตรต่อครั้งเท่านั้น ประหยัดการใช้ทิชชู่ได้จากฟังก์ชันเป่าลม ยืดอายุการใช้งานด้วยฝารองนั่งแบบ Soft Close และดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ด้วยรูปทรงโค้งมนสวยงาม นั่งได้พอดี วัสดุโถเซรามิก แข็งแรง ทนทาน รับประกันตลอดอายุการใช้งาน รับประกันการติดตั้งจากช่างผู้เชี่ยวชาญ HomePro คุ้มค่ายิ่งกว่าเคย ลงทุนกับความสะดวกสบายในระยะยาว ด้วยสุขภัณฑ์อัตโนมัติ MOYA พร้อมอุปกรณ์และของใช้ในห้องน้ำ ตอบโจทย์การใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของคุณ สร้าง inspire ใหม่ๆ ในห้องน้ำของคุณไปอีกหลายปี กับ MOYA ความคุ้มค่าที่ดีไซน์มาเพื่อคุณ